ทดสอบเจอเลยนะแล้วเราต้องผ่านอ่ะเป็นหนี้แล้วยังไงท่านบอกเป็นหนี้แล้วยังไง ก็ลองเป็นหนี้ดูสิ ขึ้นศาลแล้วเป็นยังไงก็ลองขึ้นศาลดูสิมันคือการเรียนรู้ ทุกอย่างแม่ถึงบอกว่า ท่านให้เราเรียนรู้จริงๆท่านให้แม่เรียนรู้ในความเป็นจริงจริงๆแล้วก็ได้มาสอนคนนะมันคือประสบการณ์มันคือวิชาชีวิตจริงๆและที่เราต้องยอมรับมันให้ได้ ถ้าเรายอมรับมันได้เราก็ผ่านมันไปได้และเราสามารถเอาประสบการณ์ตรงนั้นนะมา พาทุกคน ให้หลุดพ้นได้ คนที่เขาเป็นแบบเราคนที่ทุกข์เรื่องความรักคนที่ทุกข์เรื่องการเงินคนที่เป็นหนี้ มา เราเจอปัญหามาหมดแล้วไง ลูกเข้าใจยัง และเราก็ได้ บอกวิธีแก้ให้เขาได้แล้วเรามีครูองค์ในที่คอยบอกเราอยู่ ว่าต้องบอกยังไงนะต้องบอกเขายังไงนะ องค์ในเราก็จะแฝงเราพูดไปเข้าใจยัง แล้วแม่ก็ผ่านจุดนั้นมาได้ ผ่านจุดที่เรียกว่าฝึกความอะไร อดทน ฝึกความเพียรฝึกความเสียสละฝึกการมี เรียกว่ามีจิตเป็นผู้ให้ใช่ปะไม่เห็นแก่ตัวไง จริงไหม เพราะเราเห็นแก่คนทั่วไปไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ไม่ใช่ญาติพี่น้องกูแต่กูก็ต้องช่วยไง ใหม่ๆพอเริ่มคนรู้แม่เริ่มดังเริ่มคนรู้จักโอ้โห บางทีช่วยยัน 2 ทุ่มอ่ะ นั่งตรงเนี้ยขาแข็งเลยอ่ะหลังก็ปวด ทรมานตัวเอง ถ้าเทียบแล้วคุ้มไหมอ่ะ เงินคนให้ค่าครูบ้างไม่ให้ค่าครูบ้างเพราะเราไม่ได้เรียกอ่ะ ถ้าเราไม่มีจิตที่เป็นผู้ให้ไม่มีจิตที่เสียสละนะใครอยากจะทำ แม่ถึงบอกว่าคนที่ทำตรงนี้ได้แม่ไม่ได้ยกตัวเองนะแม่พูดถึงว่าคนที่จะก้าวมาทำตรงจุดเนี้ย ฟังแม่และพิจารณาซะว่ามันไม่ง่ายและการที่จะทำหน้าที่เนี้ยถ้าไม่อดทน ถ้าไม่แกร่งพอ เราต้องเจอคนเกลียดมากกว่าคนรักเราต้องเจอคนที่ว่าร้ายมากกว่าคนชื่นชมมันมีสองด้านคนรักเราชื่นชมเรา คนที่เห็นเราอะ หนึ่งคนแต่คนที่เกลียดเราอะอาจจะ100 คนก็ได้เข้าใจยัง เราต้องอดทนได้ไหมอะกับคำว่าร้ายอะ เคยเห็นกระแสแม่ไหมด้านลบอะมากไหม ข่าวทุกปีเลยนะ แต่ลูกก็ยังเห็นความดีของแม่ ใช่ไหม อาจจะเป็น1 ใน 100ก็ได้หรือ1 ใน 1,000ก็ได้ จริงไหม มันมีคนเข้าใจเราแค่ไม่กี่คนเอง แต่เราจะต้องให้คนที่ไม่เข้าใจเราอะมาเข้าใจเราเหรอ เราต้องเข้าใจเขาสิว่าเขาไม่เข้าใจเพราะอะไรเข้าใจหรือยัง นี่แหละคือหัวใจที่เราจะต้องผ่านแล้วก็ ฟันฝ่ากับอุปสรรค มารไม่มีบารมีไม่เกิด จิตที่ไม่พัฒนา จิตที่ไม่เจออุปสรรค มันจะไม่มีความแข็งแกร่ง ไม่มีความแข็งแรงได้ เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นแล้ว ยิ่งเราเจออุปสรรคเยอะเท่าไหร่ หัวใจเรายิ่ง โอ้โห เหมือนเพชรที่ได้ถูกเจียระไน เจียระไน แล้วมันก็จะเปล่งประกาย มากขึ้น มากขึ้นน่ะ เจอมารมากเท่าไหร่ ใจเราก็จะแกร่งมากเท่านั้น เพราะเราจะต้องมีปัญญา มีสติที่จะผ่านวิกฤตตรงนั้นไปให้ได้ จริงไหม แต่ถ้าเกิดเราเจอแต่ความสุข โอ้ย ใจมันมีแต่ความหลง ลุ่มหลง ความสุข โอ้ คนชมอีกแล้ว โอ้ย โอ้ พระแม่ โอ้ พระมารดา หลงในคำชม มีแต่มายา ครอบงำ ใช่ปะ ความแกร่งในใจมีไหม เจอคนสอยหน่อยในอนาคต ล่วงเลย ฐานจิตใจไม่มี เข้าใจยัง นะ วันนี้พอเข้าใจแล้วนะ ในการที่มา